ควันออกหูควันออกหู อ่าแสงออกปาก
ไม่พูดเวอร์เลย สวัสดีครับ เรามาอยู่กับ The Good Butler อีกครั้งหนึ่ง วันนี้เราจะมาทำอะไรครับอุ้ม
ทำแกงกะทิกุ้งหน่อไม้สดค่ะ
ส่วนผสมมีอะไรบ้าง วัตถุดิบหลัก
วัตถุดิบหลักมีกุ้ง
จุ้ง
กุ้งสดปอกเปลือกเรียบร้อยอ่ะเปลือกกุ้งเราไม่ทิ้งนะคะ เราเก็บไว้ทำน้ำสต๊อกค่ะ
อืม ได้กินกุ้งที่มากขึ้น
ใช่เพื่อความนัว
อ๋อเพื่อความนัว
แล้วก็ส่วนผักเราจะใส่เป็นหน่อไม้สด
หน่อไม้ หน่อไม้
นี่ ก็เดี๋ยวเราเราเอาหน่อไม้สดไปต้มก่อนเพื่อให้มันคลายความขม
อ่ะ
อ่า แล้วก็อ่ะหม้อนี้เทลงไปเลย
หม้อไหน แล้วนี่หม้อนี้ทำอะไร
แล้วเราไปต้มเปลือกกุ้ง
อ๋อ
อ่ะเท
รุบ
แล้วก็เติมเกลือไปหน่อยนึงนะคะ
พอก็ได้ น้ำต้มหม้อนี้หรอ
เพื่อตัด ความขม อ่า ทีนี้ต่อไปก็เปลือกกุ้งทำการเทลงไปเลย ส่วนของในเครื่องปรุงพริกแกงใต้ค่ะ เป็นพริกแกงกะทินะคะ แล้วก็กะปิ
กะปิขาดไม่ได้ คนใต้ขาดไม่ได้กะปิ
แล้วก็น้ำกะทิ
กะทิเป็นกล่องก็ง่ายดี
ค่ะ เครื่องปรุงก็น้ำปลา น้ำตาล ผงชูรส รสดี
ในผงชูรส
เอา สมมติว่าเป็นแบบนี้
อ่ะเดี๋ยวไปเอาอ่ะเราอันนี้ไม่มีแล้วเรารออย่างเดียว
อ่า สคิปไปตอนที่ เดี๋ยวเรารอให้น้ำเดือดแป๊บนึงนะคะ
One eternity later.
อ่า ตอนนี้หน่อไม้ของเราก็เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาชิมก่อนว่ามันหายขมหรือยัง
ไม่นะ
ชิมหน่อย
นั่นไง
ขมไหม
ไม่ขม ขมไม่หมายเลย
อ้าว
ยังขมเลย
<laughs>
อ้า
อ้าว อะไรวะ <laughs> อืม
ขมทีหลัง
ยังขมอยู่เดี๋ยวงั้น เดี๋ยวเราต้มอีกน้ำนึงนะคะ อ่า ส่วนหม้อกุ้ง ตอนนี้ก็เดือดแล้วนะคะ โอเค อันนี้ได้แล้ว กุ้ง เราแค่แค่ต้มให้มันเดือด โอเค เท เดี๋ยวเอาหน่อไม้สดเนี่ยนี้ อันนี้คือเป็นน้ำแรก เดี๋ยวเอาไปเทก่อน แล้วก็ต้มอีกน้ำนึงนะคะ เพื่อให้มันหายขม
ยังขมเลยเหรอมันขมแบบนี้เหรอหน่อไม้
ใช่หน่อไม้สด
ไม่รู้นะเนี่ย
One eternity later.
อ่า ตอนนี้หน่อไม้ของเราก็ได้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็หายขมเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ต้มไปทั้งหมดสองรอบ โอเค อ่า ต่อไปก็เทน้ำต้มกุ้งเลยค่ะ
เราก็ได้น้ำต้มกุ้งมา ได้กลิ่นที่หอม กุ้ง
อ่า แล้วต่อไปก็เดี๋ยวมาใส่เครื่องแกงกันเลย นี่ เครื่องแกงเป็นเครื่องแกงกะทินะคะ
อันนี้ import มาจากใต้
สำหรับสำหรับสำหรับทำแกงกะทิ อ่า ใส่ไปสักสองก้อนก่อน ถ้าไม่เผ็ดเดี๋ยวค่อยเติม
ประมาณสี่ช้อนโต๊ะอะแล้วก็โคเลโคเลโคเลมัน
แล้วก็
ให้มันละลาย
ใส่อะไรนะ
กะปิ
กะปิในสัดส่วนที่เท่าๆกับพริกแกง
นั่นบางคนก็ใส่นิดเดียวแต่บ้านเราใส่เยอะ ไม่รู้ทำไม
อ่า
อ่า
อ่า แล้วก็ใส่ผงปรุงรสเข้าไปหนึ่งก้อน เดี๋ยวจังหวะนี้เราใส่กะทิเข้าไปนิดนึงเพื่อความเข้มข้น ใส่ไปไม่ต้องเยอะนะคะ ใส่ไปนิดนึงก่อน
หน่อไม้ครับขออนุญาตมือเหมือนเดิม
โคเลโคเล อ่า เดี๋ยวเรามาปรุงกันเลยค่ะ
ปรุงครับปรุง
ปรุง ใส่รสดี
ใส่โรสกีนะครับ
น้ำตาลหน่อยนึง แล้วก็ผงนัว เพื่อความนัว
เอ็ม เอสจี
ชึบ
King of Flavor
แล้วก็น้ำปลาค่ะ ชึบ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 
จึกจึก
อ่า แล้วก็เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดจัด แล้วก็ใส่กุ้งลงไปค่ะ
ไม่ใส่กะทิหรอ
ใส่ตอนจบ
ไม่ต้องใส่ไปให้หมดใช่ไหมใส่ไปนิดนึงก่อนเพื่ออะไรอ่ะ
ใช่
เพื่อมันมีน้ำซุปหน่อยอ่ะ
เดี๋ยวมันจะ มันจะแตกมันอะ ถ้าใส่เลยอะ ใช่ ต้องใส่ตอนจบแล้วสีก็จะได้สวย
อืมใบมะกรูด
เดี๋ยวก็ใส่ตอนจบใบมะกรูด
มีแค่เนี้ย
แค่นี้อะไรตั้งเยอะ
เยอะอะไรนิดเดียวเอง
เยอะ
น้อยเอ้ยน่ากินสีดูดีมากเป็นไง
อืม
ต้องดีแล้วล่ะ
นี่ น้ำเดือดแล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ สวบเลยนะ
อืมน้ำนิดหน่อยไม่เป็นไร
เด็ดใบมะกรูดหน่อย ฉีกฉีก
ใครเด็ดใครเด็ด
เองเขาเด็ดแต่ว่าให้เองเด็ด
อะไรวะ
<laughs> ให้นี่ไงเอาออกมาให้แล้ว
อ๋อ
อ่า เดี๋ยวเราขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ใส่กะทิที่เหลือนะคะ ลงไป ว้าว สีสวยมาก คน
ใกล้จะได้กินแล้วนะจ๊ะ
อยากให้บ้านของท่านผู้ชมมีกลิ่น <laughs> อ่า ขอชิม อืม อร่อย
<laughs>
<laughs> ขอยืมพี่โชเล่ คำพูดพี่โชเล่มาพูด
อืมอร่อย
ไอชิมไอชิม
อืมอร่อยข้าวสวยเลยข้าวสวยเลยแบบนี้
โอเค กุ้งสุกแล้วนะคะทุกคน
ต้องมือสั่นด้วยรายการญี่ปุ่นไม่รู้ทำไมนะต้องมือสั่น
โอเค
หยิบตะเกียบที่ต้องมือสั่น
เป็นอันว่าจบแล้ว เสร็จแล้ว ไปตักข้าวสวยร้อนๆรอเลยค่ะ
ไป
บังอ่า เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยนะคะ
มาลองไม่ใช่มารองมาลองลอลิง
อืม มาลอง น
ภาษาไทยี่
กุ้งก่อนเป็นอันดับแรก
ภาษาไทย
เอาลงถ้วยแล้วนะ แนมด้วยผักและน้ำหน่อย
แล้วเนี่ยสองคนก็มีจานอยู่จานหนึ่ง
อ่า ไม่ต้องล้างจานเยอะไง
อ๋อเหรอ
เองล้างไหมล่ะ
อืมก็ได้อืม
อื
งาม
ม อืม
งำงำ
อืม
เป็นไง
อืม เห็นไหม อร่อยควันออกหู
<laughs> ลำบากไปทำเอฟเฟกต์อีก
<laughs> อืมอืม
อ่ะมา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 ลองดู จุ้งจุ้ง
ทำเองอร่อยเอง
อร่อยเองนักเลงพอหน่อไม้หน่อยหน่อไม้
อืมอร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ
ไม่ค่อยได้กินข้าวเอง
<laughs> เออปกติต้องป้อน
เออปกติต้องป้อนให้
ไป
อืม
อืมควันออกหูควันออกหู อร่อยควันออกหู
อร่อยอร่อยจริง
แสงออกปากอ่าแสงออกปาก
ไม่พูดเวอร์เลย เดี๋ยวลองดูอยากจะถ่ายคนอื่นๆที่อยู่ในประตูนี้ด้วยนี่ประตู
<laughs>
คลิปปิดคลิป
สคริปต์
จะบอกว่า The Good Butler จริงๆมีคุณป๊อปกับคุณนัท ใช่ไหมเราก็จะเห็นการถ่ายหรือการทำอาหารที่มันแตกต่างกันไอ้นี่จะเน้นแบบอาหารใต้อาหารเผ็ดๆหน่อยอาหารใต้แหละ
เพราะว่าเป็นคนใต้
มันเป็นคนใต้
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง The Good Butler ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปตักข้าวเพิ่มก่อนนะคะ